สวัสดีครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับก็ยังอยู่ในส่วนของวิชาทรัพย์อยู่เนาะพี่ก็พยายามหาเวลามาทำให้แล้วนะครับก็ขออภัยที่อาจจะยังทำไม่ต่อเนื่องเนาะก็มาดูเรื่องสุดท้ายของวิชาทรัพย์กันก็คือในเรื่องของทางจำเป็นนะครับเรื่องของทางจำเป็นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างออกน้อยนะครับจะมีนานๆทีที่จะออกส่วนใหญ่จะไปออกเรื่องของการครอบครองปรปักษ์กับสิทธิครอบครองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าทางจำเป็นเคยออกข้อสอบอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการออกข้อสอบเรามาดูเนื้อหากันสักนิดนึงก่อนนะครับทีนี้ในเรื่องของทางจำเป็นเนี่ยนะครับเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าลักษณะของทางจำเป็นมีอะไรบ้างนะครับอันนี้คืออันที่1ที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันอันที่2ก็คือว่าในเรื่องของทางจำเป็นเนี่ยมันจะมีคำคำหนึ่งคือคำว่าไม่มีทางออกสู่สาธารณะไอ้ความหมายของคำว่าไม่มีทางออกสู่สาธารณะเนี่ยซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด4กรณีหลักๆเนี่ย แยกพิจารณาอย่างไรได้บ้างและสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของข้อแตกต่างระหว่างทางจำเป็นและภาระจำยอมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ข้อสอบจะออกเลยก็คือข้อหัวข้อข้อที่4ก็คือในกรณีที่ว่ามีการแบ่งแยกหรือว่าแบ่งโอนที่ดินแล้วทำให้ที่ดินแปลงหนึ่งที่ถูกแบ่งนั้นน่ะไม่มีทางออกสู่สาธารณะที่ดินที่ถูกแบ่งแล้วไม่มีทางออกสู่สาธารณะเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้างเช่นในกรณีไหนบ้างครับกรณีนี้ฮะสมมุติว่า เป็นอย่างนี้อันนี้คือที่ดินที่อันนี้คือทางสาธารณะเนาะปรากฏว่าที่ดินของนาย A เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีทางออกสู่สาธารณะแค่ทางเดียวก็คือทางด้านหน้าตรงนี้นะครับปรากฏว่านอกนั้นเนี่ยก็ถูกที่ดินล้อมหมดเลยอาจจะเป็นที่ดินของนาย B ที่ดินของใน C ใน B ใน D เงี้ยนะครับซึ่งที่ดินของนาย A เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นที่ดินตาบอดไหมบอกไม่ใช่เพราะที่ดินของนาย A เนี่ยยังสามารถมีทางออกสู่สาธารณะได้อยู่อย่างไรก็แล้วแต่ต่อมาฮะสมมุติว่าที่ดินของนาย A เนี่ยมีการแบ่งให้กับนายกและนายขอนะครับแน่นอนว่าที่ดินของนายกเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่บริเวณเนี้ยที่ติดกับถนนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นที่ดินที่มีทางออกสู่สาธารณะนะครับไม่ได้เป็นที่ดินตาบอดแต่เห็นไหมฮะว่าที่ดินใครเป็นที่ดินตาบอดฮะที่ดินของขอไข่นะครับที่พอมีการแบ่งแยกแบ่งโอนแล้วกลายเป็นว่าที่ดินของนายขอไข่นั้นไม่มีทางออกสู่สาธารณะเลยนะครับเพราะถูกล้อมทั้งหมดนะครับตรงนี้แหละฮะที่ดินของนายขอไข่เนี่ยสามารถที่จะขอทางจำเป็นฮะออกสู่ทางสาธารณะได้แต่เงื่อนไขตรงนี้จะเป็นในกรณีที่จะต้องเป็นการขอจากที่ดินเดิมนะฮะที่ดินที่มีการแบ่งแยกเดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในกรณีนี้ซึ่งออกข้อสอบบ่อยๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของที่ออกข้อสอบเนี่ยต้องมาทำความเข้าใจกับในเรื่องของคำว่าทางจำเป็นก่อนเอ๊ะทางจำเป็นคืออะไรเราเคยได้ยินภาระจำยอมแล้วทางจำเป็นคืออย่างไรนะฮะทางจำเป็นคือที่ดินนะฮะที่ถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมจนไม่มีทางออกสู่สาธารณะเช่นอย่างนี้ฮะสมมุติว่าอันนี้เป็นทางสาธารณะ ปรากฏว่า ในที่ดินตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีที่ดินอยู่ทั้งหมดหลายแปลงเลยนะครับมีดินหลายแปลงเลยนะครับปรากฏว่าที่ดินแปลงหนึ่งฮะตรงนี้ฮะ สมมุติตรงนี้ก็ไม่ใช่ทางสาธารณะทางสาธารณะมีที่เดียวนะครับถามว่าสมมุติตรงนี้เป็นทางสาธารณะเนาะแล้วก็ปรากฏว่าตรงนี้เป็นทางน้ำแล้วกันทางน้ำที่จะข้ามฟากไปสู่ที่อื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะเหมือนกัน ปึ๊บอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ก็จะมีทางสาธารณะเป็นถนนใหญ่ที่ติดมานะครับจะสังเกตเห็นว่าที่ดินที่ถูกล้อมที่ดินที่ถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมจนไม่มีทางออกสู่สาธารณะเลยคือที่ดินแปลงไหนฮะคือที่ดินแปลงนี้ฮะเพราะถูกล้อมทุกด้านนะครับทีนี้เนี่ยถามว่าคนจะไปอยู่บ้านหลังนี้คนจะไปใช้ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะฮะจะทำยังไงฮะในเมื่อไม่มีทางออกสู่สาธารณะก็แย่ฮะเพราะออกไม่ได้กฎหมายเลยจำเป็นจะต้องเขียนไว้เพื่อที่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นที่ดินตาบอดเนี่ยนะฮะมีทางออกสู่สาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะหรือเงื่อนไขข้อแรกก่อนเนี่ยนะฮะที่ดินแปลงนั้นจะต้องเป็นที่ดินที่ถูกที่ดินแปลงอื่นล้อมนะฮะกรณีดังรูปจนไม่มีทางออกสู่สาธารณะเลยนะครับซึ่งไอ้คำว่ามีทางออกสู่สาธารณะเดี๋ยวจะไปเรียนกันในสไลด์ถัดไปนะครับอย่างที่2ก็คือว่าต้องเป็นการผ่านที่ดินของคนอื่นไปสู่ทางสาธารณะเช่นในกรณีนี้เป็นการขอผ่านที่ดินของคนอื่นคือของนายสมมติตรงนี้เป็นที่ดินของนาย A แล้วกัน อันนี้เป็นที่ดินของนาย B นาย B เนี่ยต้องการที่จะเป็นการผ่านที่ดินของนาย A เนี่ยไปสู่ทางสาธารณะคือทางอะไรฮะทางถนนใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับทั้งตัวคนเจ้าของที่ดินหรือคนในครอบครัวหรือบริวารก็สามารถที่จะผ่านได้เมื่อมีการขอทางจำเป็นแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนาย B เท่านั้นอาจจะเป็นลูกเมียอาจจะเป็นบริวารของนาย B ก็สามารถจะใช้ทางจำเป็นได้ถ้ามาใช้ที่ดินของนาย B นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ตัวเจ้าของที่ดินเนี่ยที่ไปใช้ที่ของนาย A ผ่านเนี่ยถึงแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่าสามารถให้ใช้ได้เนี่ยนะฮะ ก็จะต้องมีการใช้ค่าทดแทนหรือว่าค่าใช้ทางฮะให้กับที่ดินที่ถูกล้อมอยู่ก็คือที่ดินของนาย A ตามนี้นี่เองนะครับเนาะซึ่งวิธีเนี่ยในการทำทางผ่านเนี่ยจะต้องทำสมควรแก่ความจำเป็นและทำให้เสียหายแก่เจ้าของที่ดินที่ถูก ที่ก็เจ้าของที่ดินของในที่ดิน A เนี่ยนะฮะที่ล้อมอยู่เนี่ยให้เสียหายน้อยที่สุดหมายความว่าไงฮะถ้าปรากฏว่าใน B เนี่ยนะครับมีรถยนต์นะครับอยู่ซึ่งมีหน้ากว้าง3เมตรก็สามารถผ่านเข้าออกได้ตัวใน B เนี่ยจะไม่สามารถไปขอทางที่ว่าเป็นไงฮะกว้าง5เมตรกว้าง10เมตรเพื่อในอนาคตผมมีรถบรรทุกล่ะอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องสมควรแก่ความจำเป็นและทำให้ที่ดินที่ล้อมอยู่เนี่ยฮะคือที่ดินของนาย A เนี่ยนะฮะเสียหายน้อยที่สุดนะครับเนาะอันนี้คือเงื่อนไขข้อที่4ข้อที่3ฮะข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4ก็คือว่า ตัวผู้ฟ้องเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นเจ้าของที่ดินเท่านั้นอันนี้เน้นเลยนะจะต้องเป็นเจ้าของที่ดินเท่านั้นคือต้องเป็นนาย A เท่านั้น ต้องเป็นใน B เท่านั้นขออภัยนะพูดไปพูดมาก็สับสนต้องเป็นใน B เท่านั้นฮะถามว่าสมมุติว่าใน B เนี่ยสร้างบ้านสร้าง อยู่บริเวณที่ดินผืนเนี้ยปรากฏว่ามีใน C มาเช่าสามารถใน C สามารถไปฟ้องใน A ให้ขอทางจำเป็นได้ไหมบอกไม่ได้เฉพาะใน B ที่เป็นเจ้าของที่ดินเท่านั้นลูกเมียได้ไหมไม่ได้บริวารได้ไหมไม่ได้ฟ้องไม่ได้มีแค่เจ้าของที่ดินคือใน B เท่านั้นที่สามารถฟ้องได้คนที่จะมาเช่าฟ้องได้ไหมฟ้องไม่ได้ ครอบครัวบริวารฟ้องได้ไหมฟ้องไม่ได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเจ้าของที่ดินฟ้องแล้ว นะฮะเจ้าของที่ดินฟ้องแล้วผู้ที่มาเช่าต่อผู้ที่มาครอบครองต่อผู้อาศัยคนในครอบครัวบริวารสามารถใช้ทางได้เพราะนั้นดูดีๆว่าโจทย์ถามว่าใช้ทางได้หรือฟ้องได้นะฮะถ้าฟ้องคนเดียวเท่านั้นที่ฟ้องได้คือใน B คือเจ้าของที่ดินแต่เจ้าของที่ดินฟ้องเรียบร้อยได้ทางจำเป็นแล้ว ผู้เช่าคนในครอบครัวลูกเมียหรือว่าบริวารจะมาใช้ก็ไม่มีปัญหานี่คือเงื่อนไขทั้ง4ข้อข้อที่1ฮะต้องเป็นที่ดินที่ถูกล้อมจนไม่มีทางออกสู่สาธารณะข้อที่2คือต้องเป็นการขอทางฮะ เป็นทางผ่านไปสู่ทางสาธารณะแต่การที่จะขอทางผ่านนั้นเนี่ยการผ่านที่ดินหรือทางตรงนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นที่ของคนอื่นนะครับต้องเป็นที่ของคนอื่นและข้อที่3คือต้องมีการใช้ค่าทดแทนไม่ได้ว่าได้เหมือนมาฟรีๆเหมือนในกรณีของภาระจำยอมนะฮะภาระจำยอมเนี่ยมันได้มาหลายแบบแล้วถ้าเกิดเราจำกันได้ตั้งแต่ part แรกเนาะอันนี้ก็ไม่พูดซ้ำแล้วกันแต่ทางจำเป็นในกรณีอย่างนี้นะฮะต้องมีการใช้ค่าทดแทนหรือค่าใช้ทางนะครับวิธีการเอาแค่สมควรแก่ความจำเป็นและทำให้เสียหายน้อยที่สุดและที่สำคัญคนเดียวที่ฟ้องได้คือเจ้าของที่ดินเท่านั้นผู้เช่าบริวารฟ้องไม่ได้นะครับที่ต้องมาดูกันว่าอ้าวพี่และไอ้คำว่าไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะเนี่ยมันเป็นอย่างไรบอกงี้ฮะแยกได้พิจารณาทั้งหมด4แบบ1คือชัดๆเลยฮะไม่มีทั้งทางบกไม่มีทั้งทางน้ำเลยถูกล้อมแบบในรูปโอเคแบบนี้ถือว่ามีทางออกสู่สาธารณะก็จะขอทางจำเป็นก็สามารถขอได้นะครับแต่ถ้าไม่มีทางออกสู่ทางบก แต่อย่างไรก็แล้วแต่มีทางออกสู่ทางน้ำสาธารณะเช่นมีทางนึงติดแม่น้ำลำคลองเช่นเป็นกรณีอย่างนี้ฮะอันนี้เป็นถนนใหญ่ใช่ไหม อันนี้เป็นที่ของ มีที่หลายที่เลยหลายผืนเลย3ผืนนะครับปรากฏว่า นี่ที่ใหม่ขอโทษทีสมมุตินี้เป็นทางสู่สาธารณะปั๊บ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วมีที่ผืนนี้2ผืนนะครับปรากฏว่านะครับผืนเนี้ยตรงเนี้ยเป็นทางน้ำตรงนี้เป็นทางบกใช่ไหมทางบกก็บกไปปุ๊บเป็นถนนใหญ่ตรงนี้เป็นทางน้ำและทางน้ำตรงเนี้ยก็มีถนน ตรงเนี้ยที่ของใน A นะครับสมมุติว่าตรงนี้ก็ถูกล้อมด้วยที่ของใน C เขาแหละนะครับแล้วตรงนี้เป็นทางสาธารณะ ปรากฏว่าที่ของใน A เนี่ยแน่นอนว่าติดถนนใหญ่ติดทั้งทางบกติดทั้งทางน้ำอันนี้ไม่ใช่ทางที่ตาบอดแน่นอนนะครับปรากฏว่าที่ของใน B เนี่ยนะครับตรงนี้เป็นที่ของใน D แล้วกัน ถามว่าถูกล้อมไม่มีทางออกสู่ทางบกใช่ไหมบอกใช่ เพราะว่าถูกล้อมด้วยที่ของใน A ใน C และใน D dog นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่มีที่ทางไปสู่ทางสาธารณะไหมเช่นมีทางหนึ่งติดแม่น้ำลำคลองบอกใช่ เพราะฉะนั้นแบบนี้เป็นที่ดินตาบอดไหมบอกไม่ใช่เพราะถือว่ามีทางออกสู่สาธารณะ แบบนี้ขอทางจำเป็นไม่ได้อันนี้คือเป็นกรณีที่ต้องจำเลยเพราะข้อสอบชอบออกนะครับและแบบที่3ก็คือโอเคมีทั้งทางบกมีทั้งทางน้ำแต่จะต้องข้ามสระข้ามบึงข้ามทะเลซะก่อนที่จะไปได้ถ้าปรากฏว่าที่ของใน B ตรงนี้นะครับที่ของใน B ตรงนี้ปรากฏว่าตรงนี้ไม่ใช่แม่น้ำแต่ตรงนี้เป็นบึงเลยนะเป็นบึงที่ไม่ใช่แม่น้ำที่แบบจะสัญจรได้เป็นบึงนะเป็นบึงเลยนะครับแล้วตรงนี้ติดถนนใหญ่แบบนี้ถึงแม้ว่านะฮะถึงแม้ว่าจะมีติดกับทางบกหรือก็คือตรงนี้นะครับมีติดกับทางบกตรงนี้แต่ต้องข้ามบึงอ่ะ ซึ่งต้องข้ามบึงไปเนี่ยแบบนี้นะครับก็ถือว่าไม่มีทางออกสู่สาธารณะนะครับก็ขอทางจำเป็นได้ใช้คำว่าโดยอนุโลมนะฮะเพราะว่าอะไรฮะจริงๆแล้วมันเสมือนว่ามีแต่ว่ามันมีด้วยความยากลำบากนะครับแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีทางออกสู่สาธารณะและสามารถขอทางจำเป็นได้และแบบสุดท้ายฮะมีทางออกสู่ทางบกและทางน้ำแต่ทางนั้นเนี่ยชันนะฮะกว่าทางสาธารณะมากนะครับเช่นในกรณีเดียวกันกรณีผมวาดใหม่แล้วกันกรณีปึ๊บปึ๊บตรงนี้เป็นที่ของใน A นะครับอันนี้เป็นที่ของใน B นะครับอันนี้เป็นที่ของใน C และตรงนี้เป็นที่ของใน D นะครับปรากฏว่าที่ของใน B เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าติดถนนใหญ่ตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่นะตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับที่ของใน B เนี่ยที่ติดกับถนนใหญ่เนี่ยตรงนี้มันชันมาก มันชันจนแบบรถไม่สามารถที่จะเดิน เลื่อนลงไปได้นะฮะอาจจะเคยเห็นไหมตามอารมณ์แบบทางภาคเหนือที่มันจะมีทางแล้วแบบมันชันมากๆเนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีทางออกสู่สาธารณะโดยอนุโลมจะขอทางจำเป็นก็สามารถทำได้นะครับเนาะอันนี้ก็คือในกรณีไม่มีทางออกสู่สาธารณะทีนี้ข้อสอบอาจจะออกแบบบรรยายก็ได้ว่าแล้วข้อแตกต่างระหว่างทางจำเป็นและภาระจำยอมมันมีอะไรบ้างนะครับในข้อแรกนะครับก็คือเป็นในเรื่องของอะไรฮะ เป็นในเรื่องของสภาพที่ดินเดิมนะครับถ้าทางจำเป็นเนี่ยเน้นเลยว่าต้องไม่มีทางออกสู่สาธารณะเด็ดขาดถึงจะสามารถพิจารณาขอทางจำเป็นได้ในขณะที่ภาระจำยอมเนี่ยไม่เกี่ยวฮะจะมีหรือไม่มีทางออกสู่สาธารณะก็ได้แต่ถ้าเราเป็นไงฮะเราเดินข้ามที่ของเพื่อนบ้านมันทุกวันหรือไปตักน้ำในที่ของเพื่อนบ้านมันทุกวันจนครบ10 ปีเป็นไงฮะเราก็ได้ภาระจำยอมหรือเราจะขอโดยทางนิติกรรมก็ได้ถึงแม้ว่ามันมีที่ที่หนึ่งที่ติดกับทางสาธารณะแต่เราอยากจะไปออกเป็นไงฮะกับทางที่มันติดอยู่กับที่เพื่อนบ้านเราแบบนี้เราสามารถขอภาระจำยอมได้นะครับไม่จำเป็นแต่ถ้าทางจำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่ว่าเป็นที่ดินตาบอดโดยสมบูรณ์คือไม่มีทางออกสู่สาธารณะเลยนะครับอย่างที่2ก็คือสภาพของทางฮะ สภาพของทางเนี่ยถ้าเป็นทางจำเป็นฮะเนื่องจากว่าเงื่อนไขของทางจำเป็นคือไม่มีทางออกสู่สาธารณะเพราะฉะนั้นสภาพของทางที่จะขอเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อการออกทางออกสู่สาธารณะเท่านั้น แต่ในขณะที่เป็นภาระจำยอมเนี่ยจะเป็นทางผ่านไปที่ใดก็ได้ไม่เป็นทางผ่านไปสู่สาธารณะก็ได้นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกัน เรื่องที่3ก็คือในกรณีของการใช้ค่าทดแทนแล้วก็หรือค่าใช้ทางเนี่ยนะครับก็ ต้องบอกว่าทางจำเป็นเนี่ยโดยหลักโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะต้องมีการใช้ค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินที่เราไปขอทางจำเป็นกับเขาคือเราไปเบียดเบียนที่ของเขาอย่างเช่นในกรณีเนี้ยเราไปเบียดเบียนที่ของใน A เพื่อจะออกสู่ทางสาธารณะตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการใช้ค่าใช้ทางนะครับแต่มันจะมีกรณีหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เดี๋ยวจะไปพูดในสไลด์ถัดไปแต่ในกรณีของภาระจำยอมเนี่ยจะมีหรือไม่มีค่าตอบแทนก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ตกลงแม้กระทั่งโดยทางนิติกรรมก็สามารถไปขอฟรีได้หรือว่าจะขอใช้ก็ได้ขอใช้ก็คือใช้ตังค์แต่ถ้าเกิดขอฟรีก็คือไม่มีค่าตอบแทนและการได้มาในทางจำเป็นนั้นได้มาโดยผลของกฎหมายเท่านั้นนะครับไม่สามารถได้มาโดยทางนิติกรรมในขณะที่ภาระจำยอมเนี่ยได้มาโดยอำนาจของกฎหมายหรือทางนิติกรรมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้มาโดยอำนาจทางกฎหมายเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะบังคับใช้ได้ในขณะที่ถ้าได้มาโดยนิติกรรมนะครับ หรือตรงนี้ก็แล้วแต่ถ้าจดหรือไม่จดก็จะสามารถทำได้นะครับแต่แล้วแต่ตามมาตรา1299ใช่ไหมถ้าได้มาโดยทางนิติกรรมก็เป็นวรรคหนึ่งใช่ไหมถ้าได้มาทางอื่นนอกเหนือนิติกรรมก็เป็นวรรค2ก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าจดและไม่จดจะเป็นอย่างไรนะครับก็คงไม่พูดซ้ำแล้วล่ะเพราะว่าคงได้ศึกษากันมาเยอะแล้วนะครับทีนี้กรณีที่ข้อสอบชอบออกก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละครับว่าในกรณีการแบ่งแยกที่ดินแล้วเนี่ยทำให้ที่ดินแปลงหนึ่งไม่มีทางออกสู่สาธารณะอย่างเช่นที่ดินเดิมของนาย A เนี่ยนะครับก็ยังมีทางออกสู่สาธารณะคือทางนี้นะครับปรากฏว่าพอใน A เนี่ยตุยเย่ไปแล้วก็มรดกตกทอดมาสู่ในกกับในขอเนี่ยนะครับแล้วมีการแบ่งที่ดินในลักษณะอย่างนี้เนี่ยทำให้ที่ดินของในขอเนี่ยเป็นที่ดินตาบอดโดยสมบูรณ์เนี่ยนะครับแบบเนี้ยนายขอสามารถจะมาขอทางจำเป็นกับนายกนะฮะซึ่งเป็น ที่เพื่อนบ้านนะฮะเรียกว่าเป็นที่ดินเดิมเนี่ยนะฮะก่อนแบ่งแยกแบ่งโอนเนี่ยได้นะครับเนาะเงื่อนไขเป็นอย่างนี้ฮะก็คือ1ต้องมีการแบ่งแยกหรือแบ่งโอนที่ดินก่อนแล้วทำให้ที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยไม่มีทางออกสู่สาธารณะทั้งที่แต่เดิมเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยที่ดินแปลงดังกล่าวก่อนจะมีการแบ่งแยกแบ่งโอนเนี่ยมีทางออกสู่สาธารณะแต่พอแบ่งแยกแบ่งโอนปุ๊บเนี่ยมันมีที่ดินแปลงหนึ่งที่กลายเป็นที่ดินตาบอดไปนะครับเงื่อนไขต่อมาก็คือว่าเจ้าของที่ดินที่ถูกล้อมหรือที่เป็นที่ดินตาบอดเนี่ยสามารถขอทางจำเป็นได้แต่ไม่สามารถไปขอกับทางจำเป็นกับที่ดินผืนอื่นได้ต้องไปขอจากที่ดินที่ถูกแบ่งออกไปก็คือที่ดินเดิมตามนี้แหละฮะนะครับโดยที่เงื่อนไขพิเศษก็คือเนื่องจากเป็นที่ดินที่เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นญาติเดิมมาก่อนเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเสียค่าทดแทนหรือค่าใช้ที่ดินเป็นเงื่อนไขพิเศษเป็นข้อยกเว้นพิเศษของในเรื่องทางจำเป็นซึ่งเราเคยศึกษากันมาแล้วว่าในกรณีของทางจำเป็นเนี่ยต้องมีการใช้ค่าใช้ที่ดินหรือว่าค่าทดแทน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการขอทางจำเป็นจากที่ดินผืนเดิมที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วแบ่งแยกแบ่งโอนแล้วทำให้ที่ดินแปลงหนึ่งเป็นที่ดินตาบอดเนี่ยนะครับการไปขอที่ดินแบบนี้เนี่ยซึ่งเป็นการขอจากที่ดินเดิมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าทดแทนนะครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของในเรื่องทางจำเป็นที่เราจะไปออกข้อสอบกันนะครับและใน part ต่อไปเราจะมาดูกันซิว่าเอ๊ะข้อสอบทางจำเป็นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวยังไงจะรีบอัพเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยนะครับช่วงนี้พี่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็จะหาเวลามาทำแล้วก็จะพยายามทำให้สม่ำเสมอแล้วกันตอนนี้มี passion ว่าอยากจะทำให้มันเสร็จๆสักทีหนึ่งนะครับก็ล้างมานานแล้วนะครับก็อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กับพี่หมอด้วยถ้าไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดี